We are Angler Channel นะครับ ก็วันนี้พวกเราไปไหนกัน
บางไทรครับ
คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะมีภาพบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบมันเปลือง
ถ่ายพอดีเลยถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ มาสวิงให้หนู
เรือนมณิลา สถาปัตยกรรมโบราณ เรือนไทย เราไปไหนกันครับ พี่น้อง
ไปเสนา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆนะเข้ามาทางช่อง we are Angler Channel นะครับ ก็วันนี้พวกเราไปไหนกัน
บางไทรครับ
บางไทรครับผม ก็เห็นเอาตามที่นาๆแนะนำมาแล้วกันนะ ก็ อยากจะให้มาลองเราก็ต้องลองครับ ไม่ลองก็ไม่รู้
ตอนแรกจะไปอีกที่หนึ่ง <laughs> ดะเห
ไม่อยากจะเอ่ยว่าอะไร
ดะ
โอ้ยเซ็งเลย
เอาไว้เดี๋ยว
ว่ากันใหม่
เอา
ปรับแผน
สักเดือนสองเดือนเดี๋ยวค่อย
ไปอีกทีหนึ่ง
ไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหาตามหาสัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำเจ้าพระยากัน ปลาสังกวาด
มันน้ำแดงหรือยัง
น้ำแดงอ่ะเรา
น้ำแดงหรือยัง
วันนี้ฮะวัตถุประสงค์หลักจริงที่ผมมาถึงบางไทรเนี่ยเราจะมาดูว่าน้ำแดงมาถึงไหนแล้ว
น้ำแดง
เพื่อจะได้เป็นรายงานให้นานาได้ดูกันนะครับ ว่าถึงนี่น้ำแดงมาแล้วนะ เราจะรู้ว่าพระรามห้าเราเป็นยังไง เป็นไงบ้างรามห้าวันนี้
โอ้โหอันนี้
วันนี้สุดจัดครับ
สะใจมากครับ
ปลาบึกขึ้นแบบ
ปลาบึกขึ้น
เต็มเลยครับ
ขึ้นมา
เป็น
ขึ้นหลายวันแล้วมีคนมา
ตีน้ำตูมตามตูมตามเลย แต่ว่า
ใช่สวยงาม
ปลาบึกขึ้นแบบเนี้ย มันไม่กินเบ็ด
ออกมันไม่มี
ออกมันไม่มี
มันขึ้นมาหายใจ
เราก็เลยไม่ตื่นเต้นละ
สวยงามสวยงามตัวใหญ่ตัวเท่ารถมูเอ็กอะ
ไม่ใช่แล้วพี่ <laughs> บุกเอกปลาวานละ โอ้โห
ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
ใหญ่มากครับ ก็นาๆบอกว่าที่อยากให้ตกรามห้าเดี๋ยวผมรอน้ำแดงอีกนิดนึงน้ำแดงมาเดี๋ยวเข้าตกรามห้ากัน ตอนนี้ไปตกออกมันไม่มีไปก็ไม่ได้ตัวได้แต่ปลาดุก พวกปลาดุกพวกปลาสังอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ
แต่จริงก็จะ งัดสวาย
ใช่เราจะมาตามหาของใหญ่ที่บางไทร
เป็นฤดู
ฤดูนี้มันต้องล่าสวายอ้าวถอยไม่ถอย
ไม่ถอยพี่ไปเลยให้ผมจัดการเขาเอง
เดี๋ยวเราไปก่อนพี่
โอเคได้เดี๋ยวถึงไมค์เดี๋ยวเจอกันครับ กดดูเส้นทาง
ตีใต้ถุน มีครับเบียร์ อะไร
เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้ว
ถ่ายไว้
ดึงแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
ถ่ายไว้พี่
แล้ว
โอ้โหเอาแล้ว
อะไรเพิ่งตีลงไปไม่ใช่เหรอ
โอ้
นี่
ฮะ
พี่ตีแบบเมื่อกี้
ปัง
ตัวแรกมาแล้วครับ
เอาละครับสวิงไหมพี่
อุ้ย โอ้ปลากระแห
เฮ้ย
แดง
ไอ้ปลาอะไรนะ
ตะเพียนหางแดง
เอ้ยตะเพียนแดงตะเพียนหางแดง
ตะเพียนหางแดง
นี่โอ้ย
ปลาทอดปลาทอด
ปลาทอดมาแล้ว
นี่
ตัวแรกครับ
สุดยอดครับตีลงไปเมื่อกี้เอง
ตีลงไปเมื่อกี้เอง
แน่นอนจริง
แหม
เลดทู
แน่นอนจริงเลย
ไม่ธรรมดา
นี่มาเปลี่ยนบรรยากาศ
อ่า
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะทุกท่านนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะอันนี้อยู่อำเภอบางไทรครับ
อ่า
ครับผมก็มา หาน้ำแดงกันฮะตั้งเป้ามาหาน้ำแดงเลยจริงๆแต่ไม่แดง ผิดหวังนิดนึงน้ำมันยังไม่แดงครับ
ผักเขียวปัดเลย
ใช่ผักเขียวเลยตอนนี้
ผักมาเรื่อยๆ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ได้สัญจรมา
ครับ
หาอะไรใหม่ๆนะมาให้น้าๆได้มาดูกันว่ามันมีหมายตกปลากระจายอยู่ทั่วไปแพเต็มเลยนะแถวนี้แพตลอดทาง เต็มทุกแพครับ
แผลดังๆทั้งนั้นเลย
ใช่ เนี่ยตอนนี้มันจะมีพวกผัก
ก็ มีมารอมาเรื่อยๆน้ำแดงก็บอกว่ามาถึงที่นู่น
ก็มากวน ใช่ครับอยู่โค้งนู้นยังมาไม่ถึง
มาไม่ถึงนี้
คาดว่าประมาณสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนนี้มา
นี่ ก็เขตปทุม สามโคก
สามโคก
ปทุม
ใช่สามโคกก็ธนบุรี มาไกลกันนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเมื่อกี้ตัวแรกมาแล้วโอเค
ครับ ไฮไลท์
ไฮไลท์
ไฮไลท์ตัวเดียวแหละผมว่า
หางแดงเลยตัวใหญ่ขนาดไหนเอ๋
นี่ขนาดนี้ดิ โอเคเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงติดตามครับผม
ได้ผมจะไปกองกระป่า
ใช่แต่สว่างมันเข้าอีกแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นได้มาอีกเนี่ย
ก็หลังจากที่ ลงเบ็ดไปได้ไม่นานนะครับ ก็โอ้โหเป็นอย่างที่เห็นเลยครับ
ไม่ บ่อยครั้ง
ลมเปลี่ยนทิศ
เลี้ยวเข้าไป
สวะมาแบบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว เฮ้ย ทำยังไงได้ล่ะครับ นี่แหละครับหมายธรรมชาติ มันคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆ
สามแล้ว 5 คันเลย
กด เอา ถามนะ เอ๋โดนไม่กดให้เอ๋
ก็ ไม่รู้หรอกครับว่า มันจะเจอยังไงบ้าง
ปั่นตาย โอ้ไม่
แต่ก็อย่างที่เห็นแหละครับ
กลางโต๊ะเลยนะกลางโต๊ะนะเหยียบ
มาเยอะมาไม่หยุด
เอามา
พัดเข้าแบบตีโอบมาเลยทีเดียว ยังไงก็ต้องโดนครับ โดนแบบต่อเนื่องเลยทีเดียว แต่ก็ยังสู้ครับ สู้กันต่อไป เพื่อจะได้หาปลาใหญ่
โอ้แล้วไม่ไปด้วยวนแล้วน่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ดูสิว่าวันนี้จะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะได้หรือไม่ได้
โอ้โหลมมันดันไว้ไม่ไปเลย
เพราะปลามันอยู่ในน้ำ ถ้าเกิดได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีไป ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการมาหาประสบการณ์แล้วกัน รอลุ้นและติดตามชมกันต่อไปครับ
หนักใจกอนี้จังเลย
วางได้
ฮะ
วางไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรละมา
ไม่มีอะไรแล้วบ้าง
มันไม่เข้ามาแล้วพี่
ดึงออกใช่ไหม
ผมไม่พัดแล้ว ผมไม่พัดเข้ามาแล้ว
เสียเป่าดิไปยืนเป่างั้น ต้องห่วงไปแน่ กูเอาแล้ววันเนี้ย200
ไม่ได้หยุดเลย <laughs>
ใช่จะปล่อยหมดเลย
พักก่อนไหม ดูสิ มาเรื่อยๆเลย นี่
โอ้โห โลกแล้ว
<laughs> หนีไปไหนก็เจอผัก มหาศาล
เข้านี่ไม่ใช่อะไรนะ
สว่างกอใหญ่เหรอพี่
ใหญ่
สว่างกอใหญ่
ไหมครับผมจะพันให้
เดี๋ยวสว่างมาอีก
เอามา
โอ้โห
ขอให้เข้าด้วย ให้เข้าเลยขอให้เข้าด้วย
โอ้สว่าง
สว่างมาอีก
ผ้าเลย
ไปเลย
หมดเลย เซ็งเลย
ผ้าเลย
ดูเด็ แนบเลยสนิทกันมากเลย <laughs> กอเนี่ย
อยู่ไปไหนหรอก
อ่ะต่อพี่
ต่อได้
อ้าว
เอา
วืดไปแล้วเอาหินไปแล้ว
เอาต่อเอาหิน
เอาหิน เอาหินไปแล้ว
มีหินเยอะมากเลยอ่ะ
นี่สิ่งที่ สิ่งที่ หิวข้าวแล้วพี่
หิว กินซาลาเปาไปลูกเดียว
โทรสั่งได้ไหม มันมีไหมแพนด้านี่มาทางเรือ
ไม่ เป็นไรครับพี่ผมกำลังจะตื่นเต้นอยู่เมื่อกี้ยังไม่หายเลย <laughs> เสียดายสวะมันก่อกวน
แหม โอ้โหสว่างจริงเลยดูดิดูดิ
สวะเต็มน้ำเลยครับเลยทำไงไม่ได้
เจ้าพระยาครับหนีไม่พ้นดูดิโอ้โหดูดิดูดิ เอ้าอะไรอะ อะไรอะพี่
ดึงเร็วเหลือเกิน
เอาให้ดีนะพี่มันมาแล้วนะเนี่ย ของมันเลอะเลยพี่
จะชูดไหมโอ้โหแม่งโคตรมัน การชูดในกู
อะไรเนี่ยเพิ่งลงไปเนี่ย อะไรวะ ตีลงไปเนี่ยผมตีทั้งวันแล้วเนี่ย กระแหแดงโอ้ยไม่อยู่หลุด
นี่
ตีเพลงไหนอะ
ตรงโตอ๋อ
ตีลุงสว่างไง ผมอยากให้กอนั้นมาหาพี่จังเลย
อย่าพึ่งเลยพี่
กอเนี้ย
ไม่ได้ใส่ซาวรอดูวันนี้ไงว่าจะมีอะไรหรือเปล่าไม่งั้นจะได้รวมคลิป วันนี้ก็ พามาล่าปลาใหญ่กันที่บางไทร อยุธยานะไม่ใช่ปทุมพี่นูนบอกปทุม
ปทุมบุรี
ปทุมบุรีนี่นะครับหมายธรรมชาตินะแม่น้ำเจ้าพระยา ก็อลังการดีฮะเมื่อกี้มีช็อตโดนดึ
ใช่
งไปแต่ว่าติดผัก
ผักมาหึ่มเลย
ผักมาเรียบร้อยฮะขัด เอาใหม่ก็ไม่ว่ากันนี่แหละหมายธรรมชาติอะไรก็เป็นไปได้ครับ ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ก็ช่างมัน ขอให้ได้มาลอง
ก็ บรรยากาศที่ปีนั้นเนี่ยมาก็ร่มรื่นดี
ใช่ตรงนี้คือ FC แนะนำมาต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ FC แนะนำมา ก็เป็นหมายหนึ่งที่อยู่ที่อำเภอบางไทรฮะเขาเรียกว่าโฮมสเตย์อะไรบ้านป้าอะไรผมจำไม่ได้ละ
เดี๋ยวจะไปแปะให้ดูอีกทีนึง
ใช่เดี๋ยวไปแปะลิงก์แล้วกันแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดที่มันเล็ก ที่มันเล็กคน
เทพนะเนี่ยจะแพนกล้องให้ดูมันก็เนี่ยมันประมาณนี้
ใช่ครับ พอที่มันเล็กปุ๊บคนถ้าเกิดมาเนี่ยเพราะว่า พอคนมาได้คนสองคนเนี่ยแล้วถือคันเยอะๆเหมือนพวกเราอะเต็ม
เต็มแน่นเลย
แน่นแน่น ก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าวันนี้มาถึงนี่แล้วจะได้ของใหญ่ไหมติดตามครับผม โอ้ยร้อน <coughs> กว่าจะล่ม
เนี่ยผมไม่ได้ดูด้วย
คันนี้แน่แหละกระดิ่งมันดังอยู่ข้างหลัง มันดึงสองทีแล้วมันก็หยุด ทำไมเงียบ เต็มมีแต่ปลาเล็กๆเนี่ย
ยังไม่ได้เวลา
4:30แล้วนะ
อีกนิดนึง
ว่า 5:30ว่าจะกลับแล้วเนี่ย
ดึงตีสโลภาพเขาหน่อย
ครับหนึ่งเหยียบคาดปั๊บลง ชีวิตมึงเปลี่ยนเลย
พี่มาแล้วพี่
ผมครับ
ผมจะเอาตัวนี้ขึ้นให้ได้
ใช่เคยโพส
นั่งเครื่องมาจากเชียงรายนะพี่
นั่งมาเพื่อมาแห้วกันที่เจ้าพระยาบางไทร
เครื่องสูบน้ำ
เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นดึงดีมากเลยเอ๋
มันนั่งถึง
เนาะ
ดึงเดี๋ยวดึง แม่งไม่ติดปลาเล็กแน่เลย
ปลาอยู่แถวนี้แหละ
ดูดิมาขนาดนั้นโอ้โหเต็มน้ำเลยขวางมาเลย
ใช่ ถ้าไม่แถวนี้ก็เป็นน้องปลา
ใช่ครับน้องปลา
ที่น้องเบนเขาหวั่นใจอยู่
แล้ววันนั้นที่นัดไว้อะ
ไม่มีพี่ไม่
ไม่มีอ่ะอ๋อโอเค
cancel
กันไกลอะ
ใครมาแล้วครับพี่ศักดิ์แนะนำเลยครับ
อ๋ออันนี้ FC
อ้าวน้องนายเข้ามาเลย
พามาเลยแล้ว
แนะนำพี่ศักดิ์มาตรงนี้รับรองพี่คาที่แน่
ขาที่
หาที่แน่ครับตรงเนี้ย
โอ้
คาที่แน่
ตะกั่วขาที่ครับอันนี้ก็เป็น FC เนาะดูอยู่ก็
ที่ น้องแนะนำมาว่า
คุยกันอยู่ตอนแรกว่าจะไป
วันนี้นะ
น้ำน้อยก็มีอีกที่หนึ่งใช่ไหมมีอีกที่หนึ่งที่อะไร
มีน้ำน้อยมีอีกที่หนึ่งตรงโรงเรียน
ตรงโรงเรียนน่ะดี แต่ก็วันนี้ลองตรงนี้ก่อนฮะน้องเขาแนะนำมาให้ลองก็เอาลองไหนๆมาละ
เป็นวันที่เผชิญผัก
ใช่ โอ้ยผักยับเลยอะ
มาหึ่มๆเลย
ยับจริงๆวันนี้
ข้างๆเลยที่ถ่ายมาวันนี้
ก็ไม่เป็นไรหมายธรรมชาตินะอะไรมันก็เป็นไม่ได้เรา
ครึ่งวันเนี่ย เป็นการต่อสู้
คาดเดาอะไรกับมันไม่ได้หรอก
รอบนั้นผมมาวันหนึ่งยังไม่ได้ตกเลย
ผักทั้งวันเลย
ผักแน่นทั้งวันเลย
ก็ไม่เป็นไรครับนี่แหละฮะเรามาให้ดูว่าตรงไหนที่มันตกปลาได้ใช่ไหม
นั่น ตอนนี้เราก็ชั่วโมงสุดท้ายของเรา
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วเรื่องก็เลยอ่ะ
ก็พยายามอยู่ น้องเอเหมือนกัน นี่
นี่ไงมากลับมาแล้วเห็นปะดำมืดมาหมดเลยเนี่ย
ก็เลยตอนรีกลับมาแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับโฟกัสให้ดูเนี่ยกำลังจะกลับมาแล้วที่ไปทั้งหมด
นี่เป็นสติ๊กเกอร์
ก็รับไปสติ๊กเกอร์เลย
เป็นคนแนะนำหมายมา
ใช่
ครับก็ดี
ก็ ติด รถมีกี่คันอ่ะ
ติดให้หมดแล้วไหม
มีคันเดียวครับ
มีคันเดียว
แต่ โมไซค์มีสาม
ไม่รถมงรถเมล์
มอเตอร์ไซค์มีสาม ตัดนี่ตัด
อย่าเร็วเลย
สามท่อนติดมอเตอร์ไซค์ <laughs> น้องขำเลยไม่ใช่ไม่กุ้งกิ้งอ่ะขอบคุณมากเลย FC อ่ะไปทุกที่ก็จะเจอ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
FC แล้วก็จะอบอุ่นประมาณเนี้ย
ที่นี่เขาเรียกอะไรนะผมยังไม่รู้จักเลยแนะนำมา
อ้าวแนะนำหน่อยแนะนำ
นี่เรียก ทริปบางไทรครับ ตรงเนี้ย
เป็นโฮมสเตย์คล้ายๆนี้ป่ะ
เป็นโฮมสเตย์ป้าแมทบางไทรครับ
เป็นที่
ป้าแหม่มบางไทร
บางไทรนะ
แต่เพจเขาจะไม่ค่อยอัปเดตครับเพราะป้าเขาเล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
ก็เนี่ยฮะอันนี้ป้าเจ้าของนี่อยู่นี่มองถูกอันนี้ก็เจ้าของสถานที่แล้วก็มี
อ่ะอยู่วันนี้ฟืบก็ให้
FC อยู่ข้างบนอีก อันนี้พากันมาตกครับตอนนี้แมว
FC เบียร์ช้างไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ ไม่เกี่ยวผมว่า FC Leo ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับหมายธรรมชาติไม่มีอะไรมันก็สนุกสนุกดีกว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใช่ได้มา แนะนำ
ใช่
ว่ามาตกได้
ครับตรงไหนตกได้ก็แค่นั้นเอง
บางที่ก็มีจ่ายตังค์มั่งไม่อะไรมั่งก็ไม่ได้แพงมากอะไรมากมาย
ครับตรงนี้มันเป็นค่าเขาเรียกอะไรเป็นบ้านที่ไอ้บ้านป้าเขาเนาะ
ใช่ครับเป็นบ้าน
ใช
เรามาตกใน่บ้านป้าเขา
ป้า
อ่า
ค่าเข้า
เขาก็ดูแลมีห้องน้ำสารพัดนะไม่ได้ยิงกิ้งอยู่ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ กิ้งอยู่ มีห้องน้ำบริการเต็มที่ที่นี่นะก็คือมามีเครื่องดื่มบริการ
ใช่ครับมีห้องน้ำมีเครื่องดื่มบริการ
ข้าวเครื่องมีไหม
ข้าวตรงนี้ป้าเขาไม่น่าจะทำ
ข้าว
อีกหน่อยน่าจะทำแล้วล่ะ
ข้าวไปฝั่งนู้นเอาเรือบางอีก ร้านอาหารอยู่ฝั่งนู้น
เอาไม่เป็นไร ผักมันเยอะ ก็
อ่ะ
ดีฮะเป็นหมายที่ดีร่มรื่นครับฝั่งนู้นนะร่มรื่นร่มสบายเลยแต่ตรงนี้ร้อน
ตอนเนี้ย
นี่ร้อนครับ
ร้อนมากด้วย
ง่วงวันนี้
นี่ไงขึ้นเดินหน้าต่อตา
เทโพเยอะจริง
เอาเหยื่อเทโพเล่นดีกว่ามั้งเทโพเยอะ
อ่ะ FC มาแล้วมาเก็บคัน
น้ำขึ้นแล้ว
เออนี่ไง
ใช่น้ำดันกลับแล้วตอนนี้กำลัง
นี่ไงมาแล้วไง
น้ำ
ดัน
โอ้
ขึ้นน้ำขึ้นให้รีบกลับพี่
ใช่จบข่าวแล้ว
เพราะว่าดันกลับแล้ว
FC
นี่ FC ท่านหนึ่ง
เออดูอยู่ อืม
เดี๋ยวเขาบอกว่าเอาไปเพื่อก็ไปปะหลังคาติดข้างบนนะน้ำรั่ว
เออ
พอดีเลยอ่ะแหม
เออ
พอดี
นี่ส
ดู
เลย
ติกเกอร์นี้เนี่ยติดทุกที่นะ
อยู่ดูอยู่
ขอบคุณครับพี่
ติดแม้กระทั่งร้านอาหารติดแม้กระทั่งบ่อตกปลา
เออ แล้วเขื่อนตรงนั้นที่ไปตกไอ้เขื่อนอะไร ไอ
ที่ไหน
้
พระรามห้า
ที่ปทุมพระรามห้าใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ปทุมเป็นเขื่อนไอ้นี้ประตูน้ำ
พระรามห้า
เออประตูน้ำอะไรนั่นน่ะ
อะไรนะเชียงราก โอ้สุดจัดจะกลับแล้วเหมือนกันเนี่ย
เออ เออ
ยังอย่าเพิ่งยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้
ยังมันอยู่นู่นนะมา
แต่น้ำมันขึ้นแล้วนะ
ใช่ไง
เนี่ย
ไอ้ที่ไปเมื่อกี้มันจะกลับมาแล้วนะ
เออนี่แหละปัญหาเลยเนี่ย
มาแล้วเนี่ยมันดันมาแล้วเห็นเลยเนี่ยไอ้คอเนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วกับหมายบางไทร มาแจ็คพอต
ครับ
เนี่ยฮะมาแจ็คพอตเลย มาจังหวะอย่างป้าเขาบอกเมื่อวานมีคนเอาขึ้นเยอะมากมีทั้ง5 โล 3 โลโอ้ปลาเยอะเลยเมื่อวานแต่ไม่มีสวะ
ครับ
วันนี้เข้ามาก็สวะบานเลยฮะก็นี่นะหมายธรรมชาติมันคือความจริงเรามาถ่ายกันจริงๆมันก็เห็นจริงๆฮะโอ้โหไปกลับไปกลับ
อาย
ตกปลาอย่าอายพี่ตกปลามันต้องสู้
ผมถ่ายผมยังอายเลย
ไม่ได้ตัวจริงๆวันนี้แต่ไม่มีใครได้นะวันนี้มาด้วยกันใช่ครับ
กระดุกกระดิกไปเราก็พยายามไปชี้ปงที่โป๊ะ
ไม่โอ้โหดึงปลาดึงเยอะครับแต่ว่าไม่ค่อยติดแต่ว่าจังหวะมันอย่างเงี้ย
เนี่ยมาแล้วเขียวๆล่องไปแล้วก็ล่องมา
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะต้องขอบคุณน้องบอยบางไทรนะที่แนะนำหมายให้มาลองกันก็ผมก็พามาให้ FC ดูกันแล้วกันว่าที่นี่เป็นโฮมสเตย์นะครับก็จะมีค่าเข้า100
ใช่
บาท
ครับ
ต่อคนนะครับก็
คนที่ตก
นะ คนที่ตก 100คนติดตาม50
100 บาท
บาทนะฮะก็ตกได้เนี่ยที่มันก็จะโล่งๆแบบเนี้ยนะครับตรง
นั่นก็คือกิ๊ก 70 บาท
พลิกอันนั้นของพี่มันไม่มี
ไม่มีนะ
เออ โอเคนะครับ
ถ้าเมีย 50 บาท
โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะวันนี้มันไม่มีอะไรจริงๆ
ไม่มีแล้วไม่รู้จะโม้อะไรแล้ว
โอเค ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านนะฮะที่คอยกดติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวรอดูว่า
หมดเลย อ่า
EP หน้าจะหาของใหญ่ได้ไหมนะครับก็อย่างที่เห็นสวายใหญ่มาแล้วอ๋อเราเป้าหมายเราคือน้ำแดง
อ่า ใช่
ช่วงนี้จะเห็นตกเจ้าพระยาบ่อยหน่อยนะครับต้องบอกไว้เลยว่าพระราม5เป็นไงเอ๋
ก็จะดักน้ำแดงกันอยู่
สนั่นพี่นูนเห็นไหมบึกขึ้นแบบ
สวาย
พระราม5บึกเยอะมากครับบอกเลยใครไปเห็นร้องโอยทุกคนนะฮะบึกขึ้นจริงๆเยอะจริงๆไม่มีแค่ตัวเดียวแน่นอน
ไม่คาดหวังว่าเราจะตกมันได้
บึกขึ้นกินยาก
แต่ว่าแค่ นะก็มีความรู้สึกว่า
มันใหญ่จริงใหญ่มากก็ขอให้มีเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวคีบก็ยังดีนะเกี่ยวหางเกี่ยวหลัง
ก
ผมเชื่อว่าสักวันต้องได้ตัว
็
คิดอย่างนั้น
เราก็พยายามจะ
ใช่
สู้ชีวิตสู้ไปนะครับ
ทำให้มันได้
ประมาณ
โอเค ได้งั้นวันนี้แค่นี้ฮะเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนฮะเพราะวันนี้มาไกลเพราะ
ก็ อ้าวแล้วป้ายที่เตรียมมาล่ะ
ป้ายที่เตรียมมาไม่มีนะ
ห้ องอะไรนะห้อง
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากกลับแล้วโอ้ยไม่เอาแล้ว
เนี่ย
นี่ได้มีผลงานด้วยนะเย้
ชูป้ายด้วยไม่เหรอ
ไม่ชูแล้วพี่
ทำไมอ่ะ โอ้ตายโอ้โห
I'm walking alone, the streets empty.
ก็เตรียมกันว่าจะชูป้าย ด้วย
The only thing I can see is my own
ไป กว่าจะ เดินทางกันอีก
แล้วป้ายเอาไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
อยู่ดี
อ้าว
regrets. I've been flying from town to town,
ปลา อ่ะ ให้ดูกันเลยว่า
from London to Taiwan.
มันยังเขียวไม่เลิก
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.